แต่เขาก็บอกอยู่นะว่าสุดท้ายมันต้องดูที่รูปการพฤติการ
อ่าผมถามกลับนะครับพี่คือพฤติการอ่ะถ้าไปอยู่หน้างานจริงๆอ่ะมันจะดูยังไงพี่ ในทีเนี้ยพอคนหลอนยาน้อยลงเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดอาชญากรรมเนี่ยอย่างเช่นพวกเอามีดจี้คออะไรอย่างเงี้ยมันก็น้อยลงถูกป่ะพี่
ฮัลโหลสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับพี่เคน
อ่าวันนี้โทรมามีเรื่องอะไรครับ
พี่เคนได้ยินข่าวที่เขาปรับลดจำนวนยาบ้าจากสิบเม็ดเหลือห้าเม็ดเป็นแค่ผู้เสพไม่ใช่ผู้ค้าไหมพี่
ก็มีได้ยินข่าวอยู่นะครับก็ดีแล้วนี่เขาปรับลดแล้วเนี่ย
จะว่าดีมันก็ดีแหละพี่แต่เพียงแต่ผมยังสงสัยอยู่อะ
สงสัยตรงไหนเหรอครับน้อง
คือสงสัยว่าตัวเลขพวกเนี้ยพี่เขาได้มาจากไหนเหรอครับ
อืมเท่าที่พี่ฟังข่าวนะครับก็เห็นว่าหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องหลายๆแห่งเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กันที่ตัวเลขห้าเม็ดกันนะว่าเหมาะเหมาะสมอะนะ
แล้วพี่คิดว่าห้าเม็ดเนี่ยคือเขาคิดมาจากอะไรเหรอ
อืมอันนี้พี่ก็ไม่รู้แฮะแล้วเขาคิดว่ามาจากอะไรอะทำไมเหรอน้อง
พี่จำได้ไหมครับว่าก่อนหน้าเนี้ยมันเคยมีข้อมูลออกมาว่าถ้าเสพยาบ้าต่อวันเนี่ยห้าสิบมิลลิกรัมจะเกิดอาการหลอนยา
อืมจำได้ครับเคยเห็นในข่าวอยู่
แล้วมันเคยมีข่าวว่ายาบ้าหนึ่งเม็ดเนี่ยเขาบอกว่ามันมีปริมาณสารบริสุทธิ์อยู่ระหว่างสิบมิลลิกรัมถึงยี่สิบมิลลิกรัมถูกไหมพี่
อ่าอ่าอ่าเคยเห็นในข่าวอยู่
แสดงว่าถ้าเราสมมุติที่ตัวเลขความเข้มข้นต่ำที่สุดนะพี่ต่ำที่สุดเลยนะที่เม็ดละสิบมิลลิกรัม
อืมอืม
แสดงว่าเราต้องเสพถึงห้าเม็ดต่อวันมันถึงจะเกิดอาการหลอนยาถูกไหมครับพี่
อืมก็ถูกของน้องนะครับ น้องจะบอกว่าเขาใช้ตัวเลขนี้ในการกำหนดฐานที่ห้าเม็ดเหรอ
อืมผมก็ไม่รู้ครับพี่ผมก็วิเคราะห์เอาจากข่าวที่ผมฟังมาในทีวีอ่ะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เท่านี้ไงพี่
หมายความว่าไงครับน้อง
อ่ะพี่ลองคิดดูนะจำนวนห้าเม็ดเนี่ยผมใช้ตัวเลขความเข้มข้นของยาบ้าต่ำสุดเลยนะพี่คือที่เม็ดละสิบมิลลิกรัมอ่ะ
อืมครับ
แต่บนโลกความจริงอะพี่พี่คิดว่ายาบ้าในไทยเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นต่ำกันทุกเม็ดหรอพี่
อืมมันก็ไม่น่าใช่อ่ะนะ
ถูกไหมพี่แล้วถ้าเกิดไปเจอยาบ้าเข้มข้นกลางๆอย่างเงี้ยพี่อย่างเม็ดหนึ่งเนี่ยขนาดในข่าวเขาก็ยังใช้ตัวเลข ประมาณการที่สิบห้ามิลลิกรัมต่อเม็ดเลยถูกไหมพี่
อืมอืมอืม
เท่ากับเสพไปสามเม็ดเนี่ยก็สี่สิบห้าแล้วนะเกือบเกือบจะหลอนยาแล้วนะพี่
อืมที่น้องพูดมันก็ถูกนะ
แล้วยิ่งถ้าไปเจอยาบ้าความเข้มข้นสูงนะพี่เม็ดหนึ่งยี่สิบมิลลิกรัมเนี่ย เสพไปสามเม็ดก็หกสิบแล้วก็หลอนทะลุประหลอดแล้วพี่ แล้วถ้าเสพถึงห้าเม็ดนะก็ร้อยมิลลิกรัมแล้วพี่คนเสพไม่อาละวาดหรอกกับพี่
เออ มันก็ถูกนะ
เออแล้วผมก็เลยคิดว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้เกณฑ์ที่ต่ำกว่าตัวเลขสามเม็ดล่ะพี่ทำไมเขาถึงยังใช้ที่ห้าเม็ดอยู่
เฮ้ยน้องอันนี้เขาตั้งเกณฑ์กำหนดโทษฐานผู้เสพกับผู้ขายนะไม่ใช่เกณฑ์เสพยานะน้อง
ผมรู้ครับพี่แต่พี่เข้าใจไหมครับว่าตัวเลขที่กำหนดในกฎหมายเนี่ยมันก็กำหนดความรุนแรงของบทลงโทษด้วยยิ่งถ้าพกยาบ้าติดตัวเยอะเนี่ยก็ยิ่งเจอบทลงโทษรุนแรงถูกไหมพี่เพราะมันจะโดนบทลงโทษในฐานะเป็นผู้ซื้อคนมันก็ต้องพกน้อยลงอ่ะเพื่อเพื่อ
อืม
save ตัวเองไว้ก่อนอ่ะถูกไหมพี่
อืมอืมอืมก็ก็อาจจะใช่
แล้วพี่คิดดูนะพอคนมันพกยาน้อยลงอ่ะมันก็ทำให้จำนวนเม็ดที่เสพต่อวันอ่ะมันลดลงถูกไหมครับ
อืม
โอกาสที่คนมันจะเสพแล้วเกิดอาการหลอนยามันก็น้อยลงถูกไหมพี่
อืมก็ก็น่าจะนะ
แล้วถ้าสมมุติพี่เป็นคนขายเนี่ยระหว่างขายยาห้าเม็ดกับขายยาสามเม็ดพี่คิดว่าแบบไหนคนขายเหนื่อยกว่ากันนะพี่
โอ้ก็ต้องสามเม็ดสิน้อง
ใช่ไหมพี่ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเรากำหนดจำนวนเม็ดในกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงหลายองค์ประกอบด้วย ทั้งเรื่องการทำให้ค้ายาลำบากมากขึ้นทั้งเรื่องฤทธิ์ของยาอาการเมายาและความปลอดภัยของประชาชนโดยรอบเป็นที่ตั้งด้วยถูกไหมพี่
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่เขาใช้เกณฑ์ห้าเม็ดอ่ะพี่ไม่คิดว่ามันยังกว้างไปอยู่หรอพี่ คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าสมมุติเขาตั้งเกณฑ์ที่สามเม็ดหรือต่ำกว่าสามเม็ดเนี่ยมันก็อาจจะช่วยลดโอกาสที่คนที่เขาพกยาเนี่ยจะเสพแล้วเกิดอาการหลอนได้มากกว่าห้าเม็ดหรือเปล่าพี่
อืม
พี่คิดดูนะ
อืม
ขนาดคนเราอ่ะเวลาทำธุรกิจอ่ะเวลาเราประเมินความเสี่ยงอ่ะมันยังต้องคิดถึง worst case ก่อนเลยป่ะพี่คือต้องคิดถึงกรณีเลวร้ายที่สุดก่อนอ่ะ แล้ว worst case ของกรณียาเสพติดยาบ้าเนี่ยพี่คือถ้าเกิดยาบ้ามันดันไปเจอเม็ดที่ความเข้มข้นสูงคือเม็ดละยี่สิบมิลลิกรัมเงี้ย เท่ากับว่าถ้าเราเสพไปสองเม็ดมันก็เฉียวๆว่าละตัวเลขห้าสิบแล้วถูกป่ะพี่คือเกือบๆจะเกิดอาการหลอนยาแล้วนะ แล้วถ้าเกิดสามเม็ดเงี้ยก็หกสิบมิลลิกรัมแล้วมันก็หลอนยาทะลุประหลอดไปแล้วพี่แล้วแล้วถ้าไปตั้งเกณฑ์ห้าเม็ดเงี้ยเกิดคนเสพเขาพกไปห้าเม็ดแล้วเขาก็เสพรวดเดียวห้าเม็ดเงี้ย มันก็ร้อยมิลลิกรัมแล้วพี่อันนั้นก็เข้าขั้นอาละวาดแล้วมั้งพี่ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยทำไมหน่วยงานเขาถึงไม่คิดถึง worst case ก่อนล่ะพี่อันนี้มันเป็นเรื่องความปลอดภัยของประชาชนนะ แล้วมันก็ทำให้ผมสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่เขายอมลดตัวเลขจากสิบเนี่ยมาเป็นห้าเนี่ย เขาลดเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เหมาะสมจริง หรือจริงๆแล้วเนี่ยเขาลดเพื่อลดแรงเสียดทานจากเสียงด่าของประชาชนเท่านั้นหรือเปล่าพี่
เฮ้ยไม่หรอกมั้งคิดมาก แต่เขาก็บอกอยู่นะว่าสุดท้ายมันต้องดูที่รูปการพฤติการเพราะว่าต่อให้เม็ดเดียวเนี่ยแต่ถ้าพฤติกรรมเข้าข่ายเข้าข่ายการขายเนี่ยเขาก็โดนลงโทษนะ
อ่าผมถามกลับนะครับพี่คือพฤติการอ่ะถ้าไปอยู่หน้างานจริงๆอ่ะมันจะดูยังไงพี่ อ่ะอย่างสมมติพี่เป็นเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยพี่ไปเจอคนร้ายที่เป็นคนขายพอดีเงี้ยเกิดคนขายเขาโกหกหน้าตายอะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ขายเสพอย่างเดียวอ่ะเป็นพี่พี่จะทำยังไง
คือพี่ว่าเจ้าหน้าที่เขาคงมีขั้นตอนตรวจสอบมั้งครับ
ขั้นตอนอะมันคงมีแหละพี่แต่มันจะยุ่งยากไหมล่ะคือต้องมาสอบปากคำต้องมาสืบหาหลักฐานแล้วจะเจอหรือเปล่ามันจะจับได้คาหนังคาเขาหรือเปล่า แล้วพี่เข้าใจป่าวว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันก็ล้ำอ่ะคนขายก็เจ้าเล่ห์ถ้าเกิดสมมติเจ้าหน้าที่เขาไม่เท่าทันคนร้ายเงี้ยไม่กลายเป็นว่าคนขายลอยนวลหรอพี่ แต่พี่ลองคิดดูนะถ้าเกิดกฎหมายเนี่ยมันบังคับใช้ที่ตัวเลขต่ำๆอยู่แล้วอ่ะ อันเนี้ยมันก็ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการจับกุมได้ทันทีและฉับไวกว่าถูกไหมพี่ พี่อย่าลืมนะว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันเป็นภัยร้ายของสังคมนะพี่
อืม เออมันก็จริงอะนะ
พี่คิดดูนะสมมุติว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดที่ตัวเลขต่ำๆอ่ะอย่างเช่นสองเม็ดเนี้ย แยกคนขายกับคนเสพอย่างเงี้ยถ้าสมมติพี่เป็นคนเสพพี่จะพกกี่เม็ดเอาตรง
เออพี่ก็คงพกไม่เกินสองเม็ดหรอกเพราะพี่ก็ไม่กล้าพกเยอะพกเยอะเกิดดวงตกโชคร้ายเงี้ยไปเจอเจ้าหน้าที่จับพี่ก็เจอโทษหนักเลยนะ
ๆใช่ป่ะพี่คนมันก็กลัวกันถูกไหมพี่มันก็ต้องพกน้อยๆมันก็ได้ผลเชิงจิตวิทยาแล้ว และอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะพี่พอคนเสพเนี่ยเขาพกยาน้อยลง พี่ว่าการเสพต่อวันน่ะมันจะน้อยลงตามไหม
เออก็อาจจะนะน่าจะใช่
เพราะมันพกติดตัวได้แค่วันละเม็ดสองเม็ดแค่เนี้ยมันก็ต้องเสพอยู่ในจำนวนเนี้ยพี่
อืม
แล้วพอคนเสพเนี่ยเขาเสพได้น้อยลงเนี่ยโอกาสที่มันจะเสพจนไปถึงขั้นหลอนยามันก็น้อยลงถูกไหมพี่
อืมถูก
และทีเนี้ยพอคนหลอนยาน้อยลงเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดอาชญากรรมเนี่ยอย่างเช่นพวกเอามีดจี้คออะไรอย่างเงี้ยมันก็น้อยลงถูกป่ะพี่
เออจริงอันเนี่ยสำคัญเลย
แล้วถ้ามาดูทางฝั่งคนขายนะถ้ากฎหมายบังคับที่สองถึงสามเม็ดเนี่ยถ้าเขาจะเลี่ยงอ่ะเขาก็ต้องพกขายให้ได้น้อยลงถูกไหมพี่เขาก็ต้องพกยาติดตัวน้อยลงถูกไหมพี่
อ่า อ่าถูกถูกถูกอันนี้ถูก
อ่าแล้วพอเขาพกยาน้อยลงเนี่ย การกระจายตัวยาบ้าเนี่ยในประเทศก็น้อยลงตามมันก็ยิ่งดีต่อประเทศชาติถูกหรือเปล่าพี่
อืม เออก็จริง
ก็เท่ากับว่าแค่แก้กฎหมายให้จำนวนเม็ดยาน้อยที่สุดมันก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดมากในระดับหนึ่งแล้วถูกหรือเปล่าพี่
เออจริงๆก็น่าสนใจนะแต่ว่าคือถ้ามันดีจริงอย่างนี้นะพี่ว่าผู้ใหญ่ในหน่วยงานเขาก็น่าจะเสนอในที่ประชุมแล้วล่ะมั้ง
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ผมอะความรู้น้อยคือผมก็เป็นแค่ชาวบ้านร้านตลาดทั่วๆไปแหละก็ทำได้แค่นั่งฟังข่าวแล้วก็บวกลบคูณหารตัวเลขง่ายๆแล้วก็เศรษฐศาสตร์ระดับพื้นๆนิดๆหน่อยๆอะผมก็วิเคราะห์ได้แค่นี้แหละพี่แต่ผมสังเกตอยู่เรื่องหนึ่งนะพี่
อืม เฮ้ยเรื่องอะไรเหรอครับน้อง
ก็ทุกครั้งอ่ะเวลาที่ผมฟังข่าวเขาให้ข้อมูลน่ะเรื่องเกณฑ์คนเสพกับคนขายอ่ะ ผมเห็นเขาชอบอ้างเรื่องจำนวนนักโทษเยอะไปผมเห็นบ่อยมากเลยพี่ทุกช่องข่าวทุกคนให้สัมภาษณ์เลยพี่
เออจะว่าไปพี่ก็สังเกตอยู่เหมือนกันนะเขาพูดบ่อยมากเรื่องจำนวนนักโทษ
ผมก็เลยสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาพยายามใช้ตัวเลขสูงๆอ่ะ คือเพราะเขาต้องการพยายามลดจำนวนนักโทษในเรือนจำหรือเปล่า โดยใช้คำว่าความหวังดีอยากให้คนเสพได้รับโอกาสมาบำบัดมาเป็นข้ออ้างอย่างนั้นหรือเปล่า และอย่างเงี้ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดจุดหรือเปล่าพี่ มันเป็นการผลักภาระไปให้ประชาชนหรือเปล่า อันนี้ผมสงสัยนะ
เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับสงสัยเหมือนกันกับน้องเขาหรือเปล่าลองพิมพ์คอมเมนต์มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ
อ่ะพี่คุยกับใครอ่ะ
เอ้าผู้ชมรายการไงน้องนี่สัมภาษณ์ interview อยู่รายการ คอ วอ คอ คิดวิเคราะห์ไปกับเคน โอเคขอบใจมากนะครับน้องยังไงอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับสนับสนุนรายการของพี่ด้วยนะครับ
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมจะกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆเลยครับ
เยี่ยมมาก